สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ ทำสวนปลูกผักอินทรีย์นะคะ ยกป้ายก่อน <laughs> อ้าว ยกจอปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนะคะ แคปหน้าจอลงมานะ เบอร์โทรศัพท์ไลน์ป้ากิ๊กพิมพ์ตรงนี้ถึงตรงนี้ไม่ต้องเว้นวรรค เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สินค้าเพิ่มมาใหม่เพิ่งจะเอาลงแต่ที่จริงยังมีอีกหลายตัวแต่ก็เขียนได้แค่นี้ก่อนกันแล้วกัน อี เอ็ม นะคะ เพราะว่ามีคนถามมาแล้วก็อยากจะได้ อี เอ็ม อ่ะก็แบ่งแบ่งปันกันไป อี เอ็ม นี่ค่ะ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ เมล็ดทานตะวัน รีบสั่งมานะคะ เพราะว่าเมล็ดช่วงนี้เป็นเมล็ดที่มาใหม่กำลังงอกดีมากเลยค่ะ เนี่ย อันนี้คือเมล็ดทานตะวัน เมล็ดผักชี เมล็ดผักต่างๆป้ากิ๊กจะไม่ลงเพราะว่าขี้เกียจจะรวบรวม แต่ถ้าใครอยากได้ก็สั่งไว้ล่วงหน้าก็ได้นะคะ ล่วงหน้าว่าเออหนูอยากได้อันนี้นี่ก็จะเตรียมให้ทีหลัง แต่จะไม่เอามาลงขายเพราะว่าขี้เกียจจัดค่ะป้ากิ๊กไม่ค่อยจะว่างมาจัด นอกจากว่าคนอยากได้จริงๆ ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ก็ไปซื้อเอาตามร้านใกล้ๆบ้านกันแล้วกันเนาะ ไปเดินดู วันนี้นะคะ ไม่ได้เน้นการปลูกอะไร จะพามาดูผักว่าการปลูกผักไม่ใช่เรื่องยาก อยากให้ทุกคนมีผักไว้กิน ทำยังไงจะมีผักไว้กินเยอะๆ เดี๋ยวจะพาดูนะคะ ว่าอะไรที่ควรจะปลูกช่วงนี้ แล้วก็ปลูกง่ายมากๆค่ะ อย่างเมล็ดทานตะวันที่ปลูกปลูกเป็นเรื่องเป็นราวก็คือว่าหมายความว่ามันต้องผสมขุยมะพร้าว แกลบ หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์อะไรต่างๆ มันเป็นเรื่องยุ่งยากบางคนไม่อยากจะปลูก ที่ที่ป้ากิ๊กบอกว่าอยากให้ทุกคนมีผักไว้กิน ให้ปลูกแบบผักเลยค่ะ นะ อันนี้ปลูกแบบผักให้ดู เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากค่ะ อยากมีต้นอ่อนทานตะวันไว้กิน เอาดินกระสอบนะคะ ปลูกได้เลยค่ะ ปลูกเหมือนผักทั่วๆไปป้ากิ๊กก็เอาดินกระสอบเทใส่ ปลูก แล้วก็ไม่ต้องปิดด้วยนะคะ ไม่ต้องปิดเหมือนที่ว่าปิดหาอะไรมาคลุม ให้มันมืด ไม่ให้ได้รับแสง ให้เขายืดออกมา ให้เขาโต เอาง่ายๆค่ะ นี่ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ อันนี้ป้ากิ๊กพาทำแล้วก็ได้วิธีแล้วเอามาบอก เอาดินกระสอบใส่ เขาไม่ต้องการดินเยอะ เราก็ใส่ครึ่ง ครึ่งเดียวนะคะ แล้วก็เมล็ดทานตะวันแช่น้ำไว้หนึ่งคืน จะบ่มก็ได้ ไม่บ่มก็ได้นะคะ พอได้หนึ่งคืนเสร็จก็เอามาล้างเทออก แล้วก็เอามาโรยเลยค่ะ โรยแล้วก็เอาดินนี่แหละกลบบางๆนิดนึง แต่ว่าให้หาอะไรปิดช่วงที่ก็ยังไม่งอก คือเอาเอาแผ่นอะไรก็ได้ป้ากิ๊กก็เอาเอากระถางไซส์เดียวกันนี่ค่ะ กดทับไว้แค่นั้นแหละ เอาวางไว้แล้วก็เอาหินทับไว้ เพื่อที่จะให้รากเขากดลงไปในดิน ทับไว้สองวัน แต่ว่าไม่ใช่ว่าทับสองวันแล้วไม่ยกนะ ต้องยกรดน้ำวันละหนึ่งครั้งค่ะ รดน้ำก็ไม่ต้องชุ่มมาก เอาแค่พอชื้นๆ วันละหนึ่งครั้ง แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม พอผ่านสองคืนเปิดเลยค่ะ ทีนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไร แล้วปลูกเหมือนผักเลยค่ะ ผ่านสองคืนเสร็จก็เอาตั้งไว้อย่างเงี้ย เนี่ย เอาที่รำไรแสงสว่างเราเนี่ยไม่ต้องเอาไปตากแดดนะคะ แล้วก็รดน้ำวันละหนึ่งครั้ง ก็จะมีต้นอ่อนทานตะวันไว้กินอย่างนี้ เนี่ย อันนี้ได้สามวันสี่วันแล้วค่ะ สี่กับวันนี้ละ ตัดกินได้แล้วละ สี่วันห้าวัน วิธีกินคือไม่ต้องเอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ เราปลูกแบบผักเหมือนผักกาดใช่ไหม เราอยากกินวันนี้ผัดสักจานหนึ่งมันเยอะเกินผัดหมดเนี่ย เราก็เอากรรไกรมาเล็มตัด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 ไป เอาที่เราพอกินแล้วก็ปล่อยไว้ เลี้ยงต่ออย่างนี้แหละค่ะ ปลูกเหมือนผักนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียส เลี้ยงต่อรดน้ำวันละหนึ่งครั้งพอทำแบบเนี้ย กินจนหมด หมดแล้วก็เพาะใหม่ เราก็จะมีต้นอ่อนทานตะวันไว้กินตลอดโดยไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องไปเสียสตังค์แล้วได้เยอะด้วย ไอ้ถุงเนี้ย สองกระถางนี่ยังเหลืออีกนะคะ เนี่ย กระถางกับกระบะอันนี้ยังเหลืออีกไม่หมดค่ะป้ากิ๊กโรยไม่เยอะ อ่ะทีนี้ อยากปลูกผักมีผักไว้กินไม่ใช่เรื่องยาก ผักอื่นก็เหมือนกัน บางคนเข้าใจว่ากวางตุ้งดอก ตามซองตามอะไร โอ้กว่าจะเป็นดอก โอ้ยเราไม่อยากปลูกดูแลยาก ไม่ใช่นะคะ อย่าไปเข้าใจผิดว่าปลูกแล้วต้องไปเก็บช่วงที่เขาเป็นดอกนะ เป็นต้นอ่อนอย่างนี้ก็กินได้ค่ะ เวลาเขาสูงขึ้นมานะ ต้นผักกาดอ่อนนี่ก็จะสวย มีใบจริงสักสี่ห้าใบ เราก็เอาไปผัดน้ำมันหอย เอาไปแกงเลียง เอาไปทำอะไรได้หมดทุกอย่างนะคะ วิธีปลูกก็ง่ายเหมือนกันค่ะ นี่ก็ดินกระสอบป้ากิ๊กเทมาเนี่ย ข้างล่างก็เอาใบไผ่ใส่ไว้ครึ่งนึง ต้นอ่อนไม่ต้องการดินเยอะ เพราะฉะนั้นจะใส่ขุยมะพร้าว เปลือกมะพร้าวสับใบไผ่ใบฉำฉาครึ่งกระถางได้ค่ะ อัดลงไปเลย ไว้ครึ่งนึง แล้วก็เทดินกระสอบเนี่ยป้ากิ๊กเอาดินกระสอบเทลงไป เทลงไปตามต้องการ แล้วเราก็เอาปุ๋ยอินทรีย์ของเราใส่ข้างบนสักสองกำมือเนี่ยป้ากิ๊กใส่มาละ แล้วก็มาขยุ่มให้เข้ากันแค่นี้แหละ ขยุ่มแค่ข้างบนเนี่ย เพราะว่าต้นอ่อนเนี่ยเราใช้เวลาน้อยเนาะ ไม่กี่วันเราก็ตัดไปกินได้แล้ว อันนี้คือแนะนำอยากให้ทุกคนมีผักไว้กินนะ เสร็จแล้วก็เนี่ยเมล็ดผักกาดนะคะ ไม่ต้องรดน้ำโรยไปเลย เดี๋ยวรดน้ำทีเดียว ประมาณเนี้ย เราก็จะมีต้นอ่อนไว้กินเยอะแยะเลยนะคะ กลบก็ไม่ต้องกลบค่ะ เมล็ดเล็กๆอย่างเงี้ย รดน้ำเขาก็จมของเขาเอง เขาก็จะกลบของเขาเองนะคะ เนี่ย เดี๋ยวโทษโทษนะคะ เดี๋ยว อ่า อย่างเงี้ย แค่เนี้ย แล้วก็ จะปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้นะ ผักกาดเนี่ยก็เอาไว้ที่ร่มนี้ก่อนเนาะ ที่รำไรก่อน จนเขางอกขึ้นมา แล้วค่อยเอาออกมาใกล้ๆกับแสงแดด จะเอาแสงสว่างใกล้กับแดด หรือว่าจะเอาตากแดดก็ได้ก็สังเกตเราเองนะ แดดบ้านใครแรงก็เอาไว้ที่ แสงแดดสาดส่องนะ พูดง่ายๆเนาะ ใต้ชายคาแต่ว่ามีแสงแดดสาดส่องมา ก็จะได้ผักงามๆอย่างเงี้ยเอาไว้กิน เดี๋ยววันหลังก็จะอัปเดตให้ดูนะคะ ป้ากิ๊กก็จะทยอยปลูกไปเรื่อยๆ เราจะได้มีผักหลากหลายไว้กินเนาะ อ่า ทีนี้เราก็จะให้ดูหลายอย่าง เดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะ อันนี้ขิง ใครไม่มีขิงกินก็ไป เวลาเราซื้อขิงมาไว้ในครัวนะ ช่วงนี้เขาจะแตกหน่อนะคะ ช่วงนี้นะ เวลาเขามีหน่อออกมาอย่างเงี้ย ข้างๆ เราก็เอามาวางไว้ เราก็จะมีขิงไว้กินอย่างเงี้ย ใบเอาไปใส่ ยำหน่อ เอาไปใส่ เอาไปกินเป็นผักข้างเคียง ผักเคียง หรือว่าเอาไปใส่ น้ำพริกอะไรต่างๆนะ น้ำพริกปลาร้า น้ำ น้ำพริกปลาทู ใส่ได้หมดใบเนี่ย หอมอร่อยค่ะ ต้มยำกบ ต้มยำอะไรก็ใส่ได้นะคะ หอมมาก เราก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งไปที่ตลาด อยากได้อะไร เราก็เดินลงมาข้างบ้านเรามาเก็บ เนี่ย อันนี้เป็นขิงที่อยู่ในครัวป้ากิ๊ก ออกหน่อ แล้วป้ากิ๊กก็ต้องการใช้หัว ก็เลย ตัดเอามาแค่นี้แหละ เนี่ย เราก็ตัดเอาเฉพาะที่ติดเนื้อมาหน่อยๆเนาะ เราเอามาปลูก รากเขาจะออกตรงโคนตรงนี้นะคะ จะออกตรงโคนที่ที่หัวเนี่ยหัวเล็กๆกันนะ ระหว่างหัวเล็กๆมาถึงหัวแก่เนี่ย เนี่ยรากขาวๆเขาออกแล้วเห็นไหม เขาจะออกตรงนี้ เราก็เอามาจิ้มไว้เขาก็จะกลายเป็นขิงอีกหนึ่งต้น เนี่ย การปลูกก็ไม่ได้ยุ่งยากเห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู ไปคุณลุงไปดูตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูผักชีดูกระเจี๊ยบดูอะไรหลายอย่าง วันนี้ไม่ต้องปลูกผักนะ เดินดูแล้วก็จะกระตุ้นการปลูกผักว่าอยากจะปลูกไหม อันนี้เคลช่วงนี้บอกไว้ก่อนนะเลี้ยงยากมาก มีทั้งเพลี้ยมีทั้งหนอน ทั้งๆที่ดูทุกวันทุกวันใบนี่ไม่มีสวยเลยเห็นไหม โอ้โห ไดโนเคลนะคะ หนอนชอบมากเลยนะ ใบหยิกช่วงนี้เพลี้ยกำลังลงหนัก เมื่อเช้าป้าก็ปะกิ๊กพ่นน้ำส้มควันไม้ไปหนึ่งรอบละ เนี่ย อันนี้ต้นแก่แล้วก็เอาไว้เด็ดใบกินไปเรื่อยๆ ปลูกทิ้งไว้อย่างเงี้ย เนาะ ไม่ได้แบกไม่ได้หาม ก็มีติดบ้านไว้ ผักชีหน้าฝนปลูกตรงไหนจะได้กินใต้ชายคาค่ะ ใต้ชายคาป้ากิ๊กคือเวลาฝนตกจะไม่ถูกฝนนะคะ ใต้ชายคาแต่ว่ามีแดดส่องเข้ามา เราก็เอาแสงแดดสาดส่องแต่เราไม่เอาฝนอันนี้รดน้ำแรงเกินไปเวลาเขาล้มเขาจะเน่าเลยค่ะเขาจะไม่ฟื้นเลยนะผักชีเพราะฉะนั้นเวลาปลูกผักชีอย่างเงี้ยเราต้องทนุถนอมเวลารดน้ำต้องใช้ขวด หรือว่าขวดที่มีฝาปิดแล้วเป็นเป็น เป็นหัวเล็กๆยาวๆนะเอายื่นเข้าไป หยอดอย่างเงี้ยต้องรดน้ำอย่างระวังค่ะตรงไหนที่ไม่มีต้นเราก็เทน้ำลงไปเป็นระยะนะคะต้องทำแบบนี้
เจาะรูฝอยๆก็ได้
นะ รูฝอยๆก็โดนใบพ่อโดนใบล้มเหมือนกันนะ อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
รูฝอยๆ
ทำอย่างนี้นะคะ
เล็กๆไงให้มันออกฝอยๆ
<laughs> คุณลุงบอกเอาฝอยเล็กๆกันแล้วกัน
ไม่งั้นใบมันช้ำ
อืมเนี่ยเห็นไหมพอน้ำมันจะล้มลงไปเลยนะไม่ได้นะคะถ้าล้มต้องเอาขึ้นถ้าไม่เอาขึ้นก็คือเน่าเลยค่ะผักชีเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยถ้ามีใบจริงเต็มก็จะแข็งแรงละช่วงนี้เล็กมากต้องทนุถนอมหน่อย แล้วก็ผักบุ้งวันนั้นป้ากิ๊กตัดให้ดูแล้วใช่ไหมคะตัดหมดแล้วออกมาอีกแล้วเห็นไหมออกมาเป็นใบอ่อนๆอย่างนี้ก็ตัดไปผัดได้อีกนะคะการปลูกผักบุ้งด้วยไม่กี่เมล็ดแต่ว่ามันตัดเขาเขาก็จะออกมาอย่างเงี้ยเนี่ย เลี้ยงบางคนเลี้ยงผักบุ้งไม่โตป้ากิ๊กก็เลยพาปลูกแบบห่างๆแล้วนี่จะให้ดูเมล็ดที่วันนั้นเอาโรยในถังแล้วก็เหลือเอามาโรยอย่างเงี้ยเนี่ย พอถึงประมาณนี้นะคะผักบุ้งอยากให้งามอยากให้ต้นอวบต้นใหญ่ตัดได้แล้วค่ะเดี๋ยวตอนเย็นจะตัดแล้วนะคะ เราก็ตัดตัด นะตัดตัดเหนือข้อที่มี ใบเลี้ยงของเขาเหนือข้อเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะตอกแตกตอกอีกแล้ว <laughs> แตกกิ่งข้างใบเลี้ยงนะคะสองข้างซ้ายขวาเป็นสองต้นอย่างนี้ นะออกมาให้เราตัดต้นเขาก็จะโตขึ้นอ้วน แล้วก็มันตัดไปเรื่อยๆก็จะมีผักบุ้งกินไปตลอดวิธีเลี้ยงผักบุ้งอันนี้ก็คือไม่ขยันรดน้ำให้เอาตั้งในกระถาง แล้วข้างล่างมีน้ำนะคะ นะมีน้ำเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตั้งไว้อย่างเงี้ยเนี่ยกระถางตั้ง เราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆแล้วกลัวมีเป็นลูกน้ำ เราก็เอา อี เอ็ม ใส่นะใส่ อี เอ็ม ใส่น้ำส้มควันไม้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมั่งก็ได้หยอดหยอดไว้ตามเนี้ย ก็จะไม่เป็นลูกน้ำเนี่ยผักก็จะงาม ตอนนี้ต้นหอมป้ากิ๊กกำลังจะรื้อปลูกใหม่อันนี้ก็ปลูกใหม่กระปกกระเปี้ยอยู่ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูเอาข้างหลังข้างหลังคุณลุง ตรงนี้เห็นไหมมีพริกต้นเดียวก็กินไม่ไหวแล้วค่ะพริกขี้หนูป้ากิ๊กเป็นเป็นเป็นพริกต้นเก่านะแก่แล้วแล้วป้ากิ๊กก็เอามาแต่งสาวเขาเนาะตัดทิ้งหมดเลยค่ะตัดใบตัดอะไรทิ้งกิ่งทิ้งแล้วเขาก็แตกใบอ่อนออกมาใหม่พร้อมกับมีดอก ให้เก็บกิน ที่เห็นแดงๆนี่ก็คือเขาสุกแต่ถ้ามันมีเยอะอยู่เนี่ยแต่เราไม่เห็นนะเขียวๆเห็นไหมก็จะเขียวเหมือนใบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ออกดอกมาใหม่เรื่อย วิธีทำให้เขาออกดอกกระตุ้นให้ออกดอกเรื่อยๆก็คือเราจะต้องเด็ดนะคะมันเด็ดใบแก่ๆออกแล้วก็ให้ฮอร์โมนเขาด้วยให้ปุ๋ยทางดินก็คือป้ากิ๊กให้ขี้ค้างคาวนะคะ สองอาทิตย์ก็เอามาใส่สักครั้งหนึ่งปุ๋ยทางใบก็เอามาพ่น พ่นแล้วก็ใบแก่ๆเนี่ยมันเอาออกเป็นการกระตุ้นให้เขานี่กำลังออกดอกใหม่ไปเรื่อยค่ะเราก็มีกินไปตลอดเราไม่ได้กินเยอะเนาะเนี่ยบ้านป้ากิ๊กกินพริกน้อยแค่นี้ก็พอกินแล้วค่ะ เมื่อวานตำส้มตำถั่วฝักยาวกับคุณลุงบอกว่าใส่พริกขี้หนูสองเม็ดนะพ่อ ของเราเนี่ย <laughs> ใส่สองเม็ดแค่นี้ก็เผ็ดละ <laughs> บ้านป้ากิ๊กไม่กินพริก ไม่กินเผ็ดพูดง่ายๆไม่ใช่ไม่กินพริกกินแต่ว่ากินน้อย อันนี้ถั่วปลูกใหม่นะคะ ป้ากิ๊กเพิ่งจะมาทำค้างให้เขาเนี่ยเห็นไหมทำค้างง่ายๆอย่างเงี้ย เอาลวดมาโค้งเอาเหล็กค่ะเหล็กซื้อสั่งเหล็กมา ป้ากิ๊กสั่งมายี่สิบเส้นเอามาไว้ใช้แบบง่ายๆโค้งให้เขา เราก็จะมีถั่วเดี๋ยวถั่วข้างนอกก็มีกิน อันนี้ก็เป็น ผักบุ้งเหมือนกัน ปลูกในกระถางที่ไม่ได้เจาะนะคะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงไว้ แตงหมดสวนแล้วแล้วเหลืออยู่ต้นหนึ่งกำลังจะ ออกลูกเต็มไปหมดเลยต้นเดียวเนี่ยเรามีคือเราไม่มีพื้นที่เราก็ปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อยเนาะไอ้นู่นต้นสองต้นไอ้นี่มั่งไอ้นี่มั่งเราก็จะมีกินไปหมดนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้คุณลุง ป้ากิ๊กอยากให้ทุกคนปลูกกระเจี๊ยบไม่มีพื้นที่ก็เอาถังมานะคะเอาถังเอากระสอบมาตั้งไว้มุมไหนก็ได้ที่มีแดดเข้าสาดส่องมาโอ้ป้ากิ๊กกินไปเยอะแล้วนะเนี่ยเห็นไหมรอยตรงนี้คือรอยเก็บลูกกระเจี๊ยบกินไปเยอะแล้วเก็บทุกวันเลย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะคะวิธีเก็บนะหักลงมาก็โอเคแล้วเห็นไหม เนี่ย โอ้กินตลอดเลยค่ะกินทุกวันเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็เก็บมาตั้งแต่ข้างล่างเนี่ยเห็นไหมเป็นตออยู่เนี่ยข้างใบเก็บวิธีเก็บก็ หักลงมาแค่เนี้ย ไม่ต้องไปซื้อกระเจี๊ยบกินปลูกง่ายมากเดี๋ยวจะบอกนะคะว่าปลูกยังไงง่าย นะ กระเจี๊ยบอ่อนๆทั้งนั้นเลย เนี่ยมีเป็นช่อเป็นช่อออกมาอย่างเงี้ย ไม่ต้องปล่อยไว้แก่เขาไม่อร่อย อันนี้ฝักนี้ก็ยาวแล้วนะ
แก่แล้วล่ะ
แต่แต่ไม่แก่พ่อต้นเนี้ยเป็นพันธุ์ของเขาก็จะสีขาวแล้วก็ยาว อืม ดูตรงนี้อีกหน่อยนึง หลายนาทีละแต่ก็ดูผักเพลินๆเห็นไหมอันนี้ต้นเดียวอยู่ในกระถางเนี่ย ก็หักกินไปหลายลูกแล้วเหมือนกัน เห็นไหม โอ้ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยปลูกกระเจี๊ยบแค่เนี้ยมีกระเจี๊ยบไว้กินทุกวันทุกวันละไปต้มแค่นี้ก็จิ้มน้ำพริกได้แล้วนะคะ อันนี้ถั่วฝักยาวรุ่นใหม่ รุ่นเก่าเก็บไปเยอะแล้วก็ออกใหม่แล้วป้ากิ๊กก็เอามาโรยอีกเอาเมล็ดมาโรยตรงนี้สองสามกระถางกำลังจะออกนะคะ กำลังจะออกดอกออกฝักเยอะเลย เพลินไหมเห็นไหม อันนี้ ซุกอยู่ในโน้นค่ะ กุ้ยช่าย <laughs> เขาไม่ได้แดดค่ะเขาซุกอยู่ข้างในป้ากิ๊กดึงออกมา งามแต่ไม่ได้แดด ก็เลยไม่ค่อยจะแข็งแรง ต้องเอามาตัดใบตัดใบเอาไปทำอะไรกินเอาไปผัดกินแล้วก็ปล่อยให้เขางอกออกมาใหม่เนาะดูซิกระถางเดียวเนี่ย ปลูกนิดเดียวนะคะเขาขยายเองเนี่ยงามมาก อาจจะบอกวิธีปลูกกระเจี๊ยบนะ ง่ายมากๆเลยค่ะเอาถังมาเอาดินใส่เข้าไป ไม่ต้องไปเพาะนะคะอันนี้เป็นกล้วยสุกป้ากิ๊กเอามาใส่ เอาดินใส่เข้าไป เต็มนี่แหละไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไรไปตักดินที่ไหนมาก็ได้นะคะไม่ได้เรื่องยากแต่ว่าก่อนที่จะใส่เต็มนะใส่มาได้ครึ่งหนึ่งให้เอาขี้ค้างคาวใส่ตรงกลางเลยค่ะสักกำมือหนึ่งโรยนะแล้วก็เอาดินกลบลงไปอีกนะดินกลบลงไปให้เต็มนี่แหละแล้วก็หยอดเมล็ดนะสักสองเมล็ด จะเอาไว้ทั้งสองต้นก็ได้หรือจะเอาไว้ต้นเดียวก็ได้ถ้ากระถางใหญ่ๆหน่อยก็เอาไว้สองได้อย่างกระสอบใบนี้มีทั้งสามต้นแต่ต้นนี้ไม่สมบูรณ์แต่ก็ออกดอกออกลูกเหมือนกันนะอันนี้เอาไว้สามเลย ถ้าต้นเดียวจะใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะเริ่มเทิมอย่างนี้เลยต้นเดียว นะเราก็ เอาไว้สองเมล็ดจะเลี้ยงสองหรือว่าเลี้ยงหนึ่งก็แล้วแต่พอเขาโตขึ้นมาไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ ใส่ปุ๋ยนานๆสักครั้งหนึ่งสิบวันใส่สักครั้งหนึ่งก็ได้นะคะใส่ ถ้ายังไม่ออกดอกข้างบนเนี่ยก็ใส่เป็นปุ๋ย จะเป็นปุ๋ยคอกนิดหน่อยหรือว่า ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักใส่ให้เข้าไปนะคะ อันนี้เป็นกระถางเก่าป้ากิ๊กปลูกไอ้เสาวรส เนี่ยเอาออกได้แล้วทีแรกเอาออกไม่ได้ก็เลยไม่ดึงปล่อยไว้ เป็นต้นเสาวรสค่ะเสาวรสต้นเดียวกระถางเก่าเอามาปลูกก็ได้กินนะเห็นไหมไม่ได้เรื่องยากเลยค่ะ แล้วพอรากเขาหยั่งมาถึงข้างล่างเนี่ยตรงที่เราให้ปุ๋ยขี้ค้างคาวเนาะเขาจะออกดอกพอดีเลยค่ะเร็วมากเลยกระเจี๊ยบเนี่ยออกดอกติดลูกติดผลให้เราได้เก็บกินอย่างเงี้ยสบายสบายง่ายนิดเดียวนะโอเคนะคะ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะไม่ได้ปลูกผักแต่ก็ แต่ก็ได้ดูผักหลายอย่างเนาะโอเคนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากปลูกผักไม่มีพื้นที่อย่างป้ากิ๊กตั้งเอากระถางอย่างเงี้ยอันละเล็กอันละน้อยเนาะ โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดติดตามกดครั้งเดียวพอค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ